เฮ้ยพี่ชันไอ้นี่ไอ้แปดก่อนหมดแล้วไอ้แปดก่อนหมด
เกมวอลอยู่ตรงนี้เกมวอลอยู่ตรงนี้
เอาเลยมาไหวมาเอาวะสู้
เอาหน้าคุกหน้าคุกไอ้ดาวเทียมแล้วไปดาวเทียมแล้วมาไล่ดาวเทียมดาวเทียมเออยื้อไว้ยื้อไว้เราวนกลับเข้าไฟเอาไฟเราไหวแล้วดิ
มึงกระจายมึงคนละเลนแล้วเนี่ย
ไปเลนเดียวกันดิมึงไปเลนเดียวกันดิ
ไปเลนซ้ายเรียกเพื่อน
อยู่เลนซ้ายอยู่เลนซ้ายอยู่เลนซ้าย
เชี่ยตกใจ เฮียกูเฮ้ยผมไม่เห็นเลยเฮียแม่งเฮียตกใจหมดเลยไอ้สัตว์กูก็นึกว่าเพื่อน อะไรนะอะไรนะ ไม่กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
อยู่เลนซ้ายนะไอ้หมอ
เออกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วมึงไปเลยไปเลยขอซ่อมก่อน
เลยซ่อมเลยซ่อมเลย
เชี่ยตกใจหมด
ป้าพี่
หมดแล้ว
ทำไมพี่รวยจังครับซื้อไมค์ไว้ให้หมาเอมาคืออะไรครับคืออะไร
มันไปกลางหันนะเว้ยเอโออ่ะ
กลางรถไฟ
เชี่ยตกใจ
ลางไฟพี่ลางไฟ
ไม่มันเห็นรถเว้ย มันเป็นรถตอนแรกก็นึกว่าเพื่อนมันมา
ฝั่งหน้าคุกฝั่งหน้าคุกฝั่งหน้าคุกข้างล่างสองคันเลย
ไอแปดกับนีออนโลคนละนัดไปแล้วนะเต็มหน้าเลย
ไอเป๊ก
นีออนอยู่เสาสามนีออนอยู่เสาสาม
ไอ้บุ้งไม่ต้องดันไปนะ
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้าน
อยู่เสาสาม
อยู่หลังพี่คาวเนี่ย
เซฟก่อนเซฟก่อน
ไปหน้าคุกอยู่ข้างล่างหน้าคุกหน้าคุกที่เผา
จริง
ไอ้ที่เบิร์กที่เบิร์กไอ้
ตกใจแต่แม่นขึ้นนะ
มันเหมือนออกไปซ่อมนะ
เซเว่นเซเว่นเฮ้ยเซเว่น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 เฮ้ยเอ็กเอ็ก
สิบเห็นคนสิบป่ะสีเขียวอ่ะ
สวยสวย
เขาอยู่ฝั่งเดิมนะเขาอยู่ฝั่งเดิมนะเห็นปะ
ย้อนอยู่ฝั่งย้อนอยู่ข้างหลังยักษ์แตก
อยู่ไหน
ขวาแตกขวาแตกในไฟ
ไม่มันใกล้ปากครับมันอยู่
ไล่มันออกไปไล่มันออกไปแค่ไล่มันออกไป
ไม่ต้องเอาสุดนะแค่ไล่ซ่อมพอ
ไอเด็กอยู่หลังไฟเรา
แค่ไล่มันออกไปแค่ไล่มันออกไป
ไฟเลย
สวยสวยแค่ไล่มันออกไป
หลังไฟหลังไฟ
หลังบ้านเนี่ยหลังบ้าน
หลังไฟหลังไฟ
ตกได้ยิงดีตกได้ยิงดี
ไปโซนเรามึงก็
ตกได้ยิงดี
จับมัน
ไอ้ไม่ตกไม่ตกไม่ตกไปแล้วไปฝั่งนี้เรา
เห็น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 
เจอคอนติต้าขาวมาที่มัน
เฮ้ยนี่อยู่ตรงรางรถไฟรางรถไฟไล่กูอยู่
คอนติต้าขาวคอนติต้าขาวปั๊มยามนะ
ความยามไปหาพอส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 
นี่นีออนไปหมู่บ้านเก็บสารหมู่บ้านเก็บสารข้างกังหัน
เฮ้ยไอหนึ่งไอหนึ่งไอหนึ่งมันหลุดฝั่งนู้นนะไอหนึ่ง
นี่
เข้า
เมืองเดี๋ยวเข้าแป๊บนึง
วนไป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 
มันเริ่มลงแล้วนะมันเริ่มลงแล้วนะ
อาร์เอ็กอยู่เสาสามอาร์เอ็กอยู่เสาสามอาร์เอ็กสีขาวเสาสามเสาสาม
คันในหนึ่งกลับได้คันในหนึ่งกลับได้
เจอนีออน ตกตกดีอันตกดีอันตก
ไหนตกโอเค
ตัวจีกูจีกู
ไปกูเราไป
ไม่ไปนะ
สวยสวยสวยไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไปเยอะ
กำลังไปนะ
กดไว้
ตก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 รถมันไปแล้ว
เออกดไว้กูถึงกูถึงกูถึง
เป๊กกลับมาบัวกูก่อนเป๊กเนี่ยผมอยู่
พี่ครับผมอยู่พี่ครับผมอยู่พี่ครับผมอยู่
เนี่ยผมอยู่ด้านหลัง
ไอ้โหนแม่งเล่นโคตรดีไอ้เหี้ย
ปอนกูมีไอ้ปอนกูมีไอ้ปอน
ต้องชนนะ
ประสบการณ์ล้วนๆช็อตแบบเนี้ย
เออมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไปไปไปไอ้บูไปบูไปบูกลับไปบู
สามมาข้างหลังนะพี่ครับ
วิชั่นมาเอาวิชั่นหน่อย
เยีย
เข้าหัวจ้างเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
ตายตายตายไปไปไป
เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัวอีก
มึงอะมึงไล่มันไปดิมึงไล่มันดิ
เฮ้ยวอล
พี่ครับจะกลับจากคนไหนเรียกผมนะพี่ครับ
วอลเลย์บอลนะ
เฮ้ยหาละบ้ายเจอหาละบ้ายเจอ
ตกกูรู้ตก
ล่วง
ต้องมาเติมบอต้องมาเติม
เฮ้ยวิชั่นไอ้นี่ไอ้แปดก่อนหมดแล้วไอ้แปดก่อนหมด
เกมวออยู่ตรงนี้เกมวออยู่ตรงนี้
เอาเลยมาไหวมาเอาวะสู้เหรอเอาวะสู้เหรอ
ตกนะ
ไหวปะไหวปะไหวปะ
อูรู้ตกหลังรถไฟนะพี่ครับแดก
รู้ตกนะเว้ยคนสั่ง
ไปฆ่าได้ป่ะฆ่ามันได้ป่ะ
ต้องลงไปฆ่านะเว้ย
ฆ่าแม่ง
ไม่ก็ EMP อะไรก็ได้อะให้มันปอนตั้ง EMP เลยปอน
วอลยิงหมดเลยวอลยิงหมดเลยวอลยิงหมดเลย
ปัดก่อกูต้องปัดก่อ
ไอ้ปอนตั้ง EMP แล้ว
ตรงด้านหลังมีเซเว่นกับอา300สีดำ
กูรับไอ้ปอนได้กูรับไอ้ปอนได้ปอนได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาลนเฮ้ยมานีออนหน่อยนีออนยังไม่ขึ้น
โนลิง EMP
สุดว่ะเฮียกูต้องขึ้นนะกูต้องหนีก่อนนะ
เฮ้ยรถกูดับรถกูดับ
พี่เอ็กได้หน่อยสปีช่วยพี่เอ็กหน่อย
ไม่เป็นไรแล้วรอดแล้วรอดแล้วขอซ่อมแป๊บนึงขอซ่อมขอซ่อมใครไอ้หมอรอดจากเหตุการณ์นั้นไหม
กูไม่รอดกูไม่รอดกูดับกูดับกูดับ
ลำโบลนให้ปอนเล่นเย็ดให้ปอนเล่น
กูไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเพื่อน
วอกลับมาวอกลับมาวอกลับมา
เอ็กออกนะฮัลโหล
กำลังรีมันนึงซ่อม
กลับมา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 
ไอ้บูวีไอ้บูไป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 กู
เฮ้ยกูจะเดียวดิกูจะเดียวดิ
มึงเอามาดิไอ้เคียนีออนมึงเอามาดิ
เฮ้ยมึงกลับมาหน่อยจะป่ะรถกูจะพังกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยที่เดิมอ่ะที่เดิมอ่ะนีออนอ่ะ
เออกูซ่อมเสร็จแล้ว
ไหวโนมึงไหว
เดียวสองนัดเดียวสองนัดได้เลยโด
นาโนเหรอ
นี่ไดโดไดโดไดโดสองนัดสองนัดแล้วสองนัดแล้วเย้สองนัดแล้ว
กำลังไปเพื่อนกำลัง
เห็นแล้วเว้ยพี่เลยไอ้เฉินมันไม่มีคนสั่งเว้ยมันมีคนสั่งไฟมั่วจัดเลย
สวยสวยสวยเราเอาไหวเราเอาไหวเราเอาแค่เอารถมันเลยนีออนสองนัดแล้ว
นีออนหนีไปนั่งกังหัน
ต้องรถด้วยนะ
นีออนหนีไปนั่งกังหัน
ไม่ต้องถ้างั้นน่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยก็ไปเอาเราไฟต่อ
อย่าลืมพอยอย่าลืม
เอออย่าลืมพอยอย่าลืมพอยกลับมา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 ตรงไหนตรงไหนตรงไหนของตรงไหน
ยางนะมันต้องซ่อมนะมันต้อง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ซ่อมแล้ว
ไม่กรอบมาแล้วกรอบ
มาโดนหัวไปหลาย
ไปช่วยซูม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 
เยี่ยเฉินอยู่กับผมนะนั่งอยู่กับผมนะเยี่ยเฉินน่ะ
สวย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 
สวย
ไม่ต้องลง
โอ้โห
ไม่ลงไม่ลงผมวนผมพาพี่แคทกลับวนพี่แคทนะครับผมไม่พี่แคทนะครับผมไอเฉินอยู่กับผมได้ได้ได้วนได้วนได้ไม่มีชิวชิวชิวพี่ชิวมาก
หลุยเล่นกับ
เป๊กมาหลังบ้านหน่อยเป๊ก
หลังบ้านหน่อยอเด็กไอเด็กข้างหลังมาหน่อยเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
กด2นะบ้ากด2นะ
ไปดู
ไม่มีก่อนตัวแล้วไม่
ตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
ตัวเลยก่อนตัว
ผมไหวไหว
กลับไป
ได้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 
เดี๋ยวเราไปทิ้งไว้นะ
เด้มันลุมดิลุมดิ
สองคันพี่หมอ
มันลุมดิ
ไอ้เป๊กมาหลังไฟ
ลุมดิ
พี่ข่าวไม่เจอ
มั่วนะไฟมันมั่วนะ
ไอ้แปดโดนอีกคันไอ้แปดโดนอีกคัน
มันตายฟังกูคนสั่งมันตาย
ไอ้เหี้ยเขาสั่งมาตายมันไม่มั่ว
เอวตาย
คือแน่คือแน่
พี่ข่าวขอจีหน่อย
ปอเล่นปอเล่นปอเล่น
ตรงกลางไฟเลยตรงกลางไฟเลยเป๊ก
ไล่ไล่ไล่
กดมาดิกดมาดิกดมาดิเจ้าเอว
ละ
กดมาดิกดมาดิ
ไม่ได้ตรง
หนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
กูต้องซ่อมกูต้องซ่อม
เฮ้ยตามไอ้แปดหน่อยพอด ตามหน่อยตามหน่อยพอดพอดพอด
หมอไปจับคนหมอไปจับคนกูเล่นในไฟกูเล่นตรงนี้หมอไปจับ
มันมีพอดอยู่ข้างๆมึงอ่ะพอดอ่ะ
เออกูรู้
ไอ้ไล่เอาอา300จะพังอา300จะพัง
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยฟังผม
มา
ดูจีมาเล่นตรงนี้หน่อยฮัลโหล
บ้านดีๆเพื่อน
กดดีดิกดดิกดดิ
ขึ้นได้
ซ่อมรถนะพี่เอาซ่อมรถนะซ่อมรถ
โหลไปเล่นต่อยเป๊กหน่อยข้างตรงนี้ตรงดาวเทียม
เย็นพี่ใจเย็นชิวชิวมาก
ตรงกลางเลยนีออน
พี่หลงตกปะ
ไม่ตกไม่ตกมันไม่ตกมันไม่ตกมันขึ้นรถได้มันขึ้นรถได้
พี่มาแล้ว
ปืนมันตกปืนหลายตัวละ
ไหนเป๊กอยู่ไหน
เนี่ยจีตรงพื้นทรายเนี่ย
ทีสิบทีสิบ
นีออนสองนัดตกชัวร์อยู่ตรงดาวเทียมไล่มันออกไปไล่มันออกไป
นีออนแล้วนี่มันหนีวะมันหนีวะ
ไล่มันออกไปไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามถ้ามันออกไปไกลไม่ต้องตาม
คือแน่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 เฮ้ยมันลุมเอาอา300ลุมเอาอา300แลนแลน
เฮ้ยมันเอาเพื่อนไปฝั่งดาวเทียมฝั่งดาวเทียม
ฝั่งดาวเทียมดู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 เอารถมาเดียวไม่ต้องสนใจมึงเอารถเดียวไว้ใจเพื่อน
แลนแลนจะหล่นแล้วแลน
สวยสวยสวย
มึงสั่งนอกวอลได้ไหมมึงสั่งนอกวอล
นัดดึง
บ้านด้วย
นีออนนัดไอ้มาลายนัดดึงมาลายนัดดึง
เฮ้ยหลังบ้านสามคันหลังบ้านสามคัน
ไม่มาหลังบ้านสามคันนะ
มาลายตามมาลายสุดเลยซูมมา
นะ
หน้าคุก
ตามมาเย
ทียี่หลังไฟนะสองคันสองคันเลย
หลังรถไฟอันนี้
หลังไฟสามคัน
หน้าคุกหน้าคุกซูมมาลาย
แป๊บนึงขอซ่อมปัดก่อนนะพี่ข้าว
อา300ดับไอแลน
ก่อนปัดก่อนปัดก่อนเฮ้ยคนในไฟช่วยกูด้วย
เขาใหญ่พอ
ไปช่วยพี่ข้าวหน่อย
มาฝั่งดาวเทียมฝั่งดาวเทียมแล่นฝั่งดาวเทียมมันเยอะฝั่งดาวเทียมรถมาเยอะฝั่งดาวเทียม
มันออกนะมันออกนะ
เอาหน้าคุกหน้าคุกไอ้ดาวเทียมแล้วไปดาวเทียมแล้วมาลาย
ข้าวเยข้างหลัง
จี้เอาไอ้เฉินคืนนะอยู่กับผมนะผม
ดาวเทียมดาวเทียมเออยื้อไว้ยื้อไว้เราวนกลับเข้าไฟเอาไฟเราไหวแล้วดิ
ได้วนอยู่วนอยู่วนอยู่วนได้วน
ดาวเทียมดาวเทียมเก็บสารเก็บสารไอ้นี่ไอ้
พี่โนพี่โนทีมันตกพี่โน
ตรงไหน
ข้างหลังพี่อ่ะข้างหลังพี่อ่ะ
เฉยตรงไหนวะขอจีนได้ปะ
นั่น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 
โอ้เฮ้ย
ศูนย์
คุณที่จับอยู่
รถได้นะเว้ยพวกไอ้เย็กพวกไอ้
เฮ้ยอาร์เอจะดับแล้วมาหน่อยมาหน่อย
หน่อยเอ้ยมันล่วงแล้วทียี่ล่วง
เฮ้ยฝั่งดาวเทียมเยอะมากฝั่งดาวเทียมเยอะมากฝั่งดาวเทียม
โหแม่งรีไปรีกันมาบ้าจะ
สองนัดสองนัดอ่ะ300เอาเพื่อนไปสองนัด
เป๊กไม่เป็นไรเอานี่ก่อนเป๊กค่อยๆเล่นฮัลโหลไอจับไอเด็กหน่อยอยู่ไอตรง
จับอยู่จับอยู่
สวยสวยสวย
มาเอาเพื่อนเราออกมาเอาเพื่อนเราออกอยู่หลังคุก
โอซีกับไอเด็ก
ไอบาลเลอร์ก็จะล่วงบาลเลอร์
เป๊กว่าเป็นยังพี่เป๊กเชื่อผม
หนีไอเด็กหนีหน้าเหมืองไอเด็กหน้าเหมือง
ไม่ได้
กลางโคกลาง
เฮ้ยฟังกูดาวเทียมมาช่วยหน่อยดาวเทียม
ไอเด็กหน้าเหมือง
แล่น
ดาวเทียม
ช่วยนะช่วยนะไอ้พอช่วยนะกูตามช่วยเพื่อนนะ
แตกเยอะแล้วแตกเยอะแล้วไอเด็กแตกเยอะแล้วเพื่อนหนีนะหน้าโฮมโปรนะหนีสุดนะวิชั่นอีกหนึ่งนะวิชั่นอีกหนึ่งนะ
ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้มึงบอกให้เพื่อนไปเอากลับไปเอาศพไปเอาศพไปเอาศพที่ทิ้งบอกเพื่อนหน่อยไปเอาศพที่ทิ้งวนไปหาพี่นัทได้ไหมบอกเพื่อนไปเอาซ่อมรถแล้วไปเอาศพที่ทิ้งเดี๋ยวนี้เลย
จะไปกู้เขาจะไปกู้ผมขอวนหาอีกแบบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไฟเคลียร์แล้วใช่ปะ
กูอยู่กับไอเด็กนะกูอยู่กับไอเด็กนะ
เคลียร์คืนปะ
นะพี่
แล้วคือแล้วคือแล้ว
สวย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 
ไปคือแล้วคือแล้ว
จับจับจับเลยจับอย่างเดียว
โหลฟังไอเด็กเขาแลบไอเด็กเขาแลบ
โอเคโอเค
ไปกันเราไปกันเราไป
ฟังเป๊กหน่อยฟังเป๊กหน่อยฟังเป๊กหน่อยเป๊กเสียง
เขาไม่ยิงล้อกันเหรอพี่ถือว่า
ไดโนไดโนไดโนเอาใกล้ก่อน
น่าจะยิงเบิร์นเกาะกันนะเกาะ
เอาไดโนก่อนไดโนใกล้กว่า
เป๊กไดโนตรงไหนแล้ว
ยังอยู่ไดโนอยู่เลย
แบ่ง
ถึงไดโนถึงไดโนหน้าไดโนแล้ว
ตู้ฟ้าตู้ฟ้าไปตู้ฟ้า
ตามไปกำลังตามไป
สวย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 
มีใครว่างไหมมีใครในนี้ว่างไหม
ไม่พอ
เอ็กซ์คลูซีฟเอ็กซ์คลูซีฟดำ
ที่ไหนฝั่งไหน
ตรงไหนแล้วพี่เป๊กตรงไหนแล้วพี่
นีออนนีออนไอ้นี่นีออนไอ้นี่ไอสนามบินทะเลทราย
สวยไอ้บัสมาของกูพอแล้วของกูพอแล้วสองคนพอ
ไปไหนอีกให้เติมไหนให้เติมไหนให้เติมไหน
พี่เป๊กผมอยู่รางรถไฟเลย
ให้เติมไหนให้เติมไหน
กำลังไปกำลังไปก็เห็นแล้ว
สนามบินทะเลทรายสนามบินทะเลทรายไอ้ดิออนดวงเราแบบเหมาะกันเนาะเจอขับมาที่ไหนเจอคือเหมือนขับไม้หาให้เห็นนะนีออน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 
เอ๊ะใช่ป่าวะ
นีออนกำลังจะลงน้ำนีออนกำลังจะลงน้ำ
หันยังเขาหัน
นีออนลงน้ำเหรอ
ไอ้ฝั่ง
ยัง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 บ้าน911
เหลือง
บ้าน911
กำลังเหินไปบ้านเรา
กำลังจะลงตามนีออนไปนะ
มันล้อแตกมันล้อแตก
เห็นแล้วพี่เป๊กเห็นแล้วแต่ไกลอยู่นะ
มันลงน้ำไปแล้วลงน้ำไปแล้ว
ไม่มันหนีไม่รอดหรอก
เออมันหนีไม่รอดแต่มึงตามมาก่อน
มีมีดหมอขวาปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่โดน
ไปต่อ
โดนโดน
กดไว้กดไว้
โดน
มีมีเหมือนกันกดไว้นะกดไว้นะกดไว้นะมีมีเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาคนเดียวพอเอาคนเดียวได้
เนี่ยจี
เห็นเห็นแล้ว
กูดา
โอ้ยเจม
ข้างหลังหมอข้างหลังท่อใช่ป่ะพี่
เกินขึ้นเขาเคลื่อน
กูตามมันเข้ามาในเมืองนะกูได้อยู่กับ
อุ้ยไกลๆ
ใช่ไหมพี่เป๊กเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยนีออนนีออนนั่งสาม
ทีนึงรอจีพี
นีออนนั่งสามไอ้เจมมาเจมกลับเลยเจมกลับ
พี่แลนตามมาอยู่ป่ะพี่แลน
ตามอยู่กูอยู่เส้น
วนกลับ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 
กลับเลยกลับเลยมันมีสามศพเลยนีออน
สัตว์กูลืมไอ้เหี้ยกูอยู่กลางเขานี่หว่า